ขั้นตอนที่ หนึ่ง เปิดเว็บไซต์ อี อี ทิก ดอท บี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และป้อนชื่อผู้ใช้งาน รหัสผ่านเดียวกันกับการใช้งานอีเมลมหาวิทยาลัยบูรพา เพื่อเข้าสู่ระบบ หลังจากเข้าสู่ระบบแล้ว ระบบจะมีการแจ้งเตือนกรณีที่มีการอัปเดตฟังก์ชันการใช้งานใหม่ๆ เมื่ออ่านจบแล้วให้คลิกเริ่มการใช้งานระบบ ขั้นตอนที่ สอง เลือกเมนูยื่นขอพิจารณาจริยธรรมการวิจัย และคลิกที่รูปยื่นขอจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ ขั้นตอนที่ สาม อ่านเงื่อนไขและข้อตกลง แล้วคลิกปุ่มตกลง อ่านคำแนะนำการยื่นขอรับการพิจารณาจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ และคลิกปุ่มเข้าสู่การยื่นโครงการขอพิจารณาจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ของนิสิต ขั้นตอนที่ สี่ แบบฟอร์มส่วนที่ หนึ่ง ข้อมูลโครงการวิจัย แบบฟอร์มการป้อนข้อมูลจะสังเกตว่าข้อมูลที่ระบบบังคับการป้อนข้อมูลจะมีดอกจันสีแดงกำกับอยู่ กรณีที่ไม่ป้อนข้อมูลจะไม่สามารถป้อนข้อมูลในส่วนถัดไปได้ หนึ่ง ชื่อโครงการวิจัยภาษาไทย สอง ชื่อโครงการวิจัยภาษาอังกฤษ สาม ระยะเวลาทั้งหมดตลอดโครงการ สี่ วันที่เริ่มโครงการ ห้า วันที่คาดว่าจะเริ่มเก็บข้อมูล หรือทำการทดลองกับผู้เข้าร่วมโครงการวิจัย หรือกลุ่มตัวอย่าง โดยวันที่คาดว่าจะเริ่มเก็บข้อมูล ควรเป็นวันที่คาดว่าจะได้รับการรับรองจริยธรรมการวิจัยเรียบร้อยแล้ว หก วันที่คาดว่าโครงการวิจัยจะแล้วเสร็จ เจ็ด คลิกปุ่มถัดไป ขั้นตอนที่ ห้า แบบฟอร์มส่วนที่ สอง ข้อมูลคณะผู้วิจัย ประกอบด้วยข้อมูลส่วนบุคคลของหัวหน้าโครงการ ที่ปรึกษาโครงการ และผู้ร่วมวิจัย หนึ่ง ชื่อนามสกุล วิธีการป้อนข้อมูล ให้พิมพ์พยัญชนะทีละตัวอย่าง
ช้าช้า
ประมาณ สองถึงสี่ พยัญชนะ รอสักครู่ระบบจะดึงข้อมูลขึ้นมา ให้ใช้เมาส์คลิกชื่อที่ต้องการป้อน และระบบจะป้อนข้อมูลลงแบบฟอร์มอัตโนมัติ สอง ตำแหน่งโครงการวิจัย สามารถเลือกได้ สี่ ประเภท คือ หัวหน้าโครงการ ที่ปรึกษาโครงการหลัก ที่ปรึกษาโครงการร่วม และผู้ร่วมวิจัย สาม หมายเลขโทรศัพท์และอีเมล แนะนำให้แก้ไขเป็นหมายเลขและอีเมลที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน สี่ คลิกปุ่มบันทึก ข้อมูลจะแสดงในตารางด้านล่าง ห้า ในส่วนของแบบฟอร์มข้อมูลคณะผู้วิจัย จำเป็นต้องป้อนข้อมูลของหัวหน้าโครงการ และที่ปรึกษาโครงการหลัก ระบบจึงยินยอมให้ป้อนข้อมูลในส่วนถัดไป
โปรดฟังอีกครั้ง
ในส่วนของแบบฟอร์มข้อมูลคณะผู้วิจัย จำเป็นต้องป้อนข้อมูลของหัวหน้าโครงการ และที่ปรึกษาโครงการหลัก ระบบจึงยินยอมให้ป้อนข้อมูลในส่วนถัดไป ขั้นตอนที่ หก แบบฟอร์มส่วนที่ สาม ข้อมูลกลุ่มสาขา และวัตถุประสงค์ขอรับการพิจารณาจริยธรรม หนึ่ง เลือกว่าโครงการวิจัยของท่านมีเนื้อหาในกลุ่มสาขาใด สอง เลือกวัตถุประสงค์ เช่น ประกอบการดำเนินงานวิทยานิพนธ์ สาม เลือกประเภทการชำระค่าธรรมเนียม แบบนิสิต ห้าร้อย บาทต่อโครงการ
Oh no. Oh no.
สี่ ป้อนข้อมูลออกใบเสร็จในนาม ให้ป้อนชื่อ นามสกุล หมายเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก และที่อยู่ ห้า คลิกปุ่มถัดไป ขั้นตอนที่ เจ็ด แบบฟอร์มส่วนที่ สี่ ข้อมูลรายละเอียดของโครงการ โดยจะมีหัวข้อทั้งหมด สิบสอง หัวข้อ บังคับป้อนข้อมูลทุกหัวข้อ เมื่อป้อนครบแล้วให้คลิกปุ่มถัดไป ขั้นตอนที่ แปด แบบฟอร์มส่วนที่ ห้า ข้อมูลหลักฐานแนบประกอบการพิจารณา หนึ่ง เอกสาร หนึ่ง รายการ สามารถแนบได้เฉพาะไฟล์ประเภท พี ดี เอฟ เท่านั้น และแนบได้เพียง หนึ่ง ไฟล์ และมีขนาดไม่เกิน ยี่สิบ เมกะไบต์เท่านั้น หากมีจำนวนไฟล์มากกว่า หนึ่ง ไฟล์ ให้ดำเนินการรวมไฟล์ให้เรียบร้อยก่อนอัปโหลดผ่านระบบ
โปรดฟังอีกครั้ง
เอกสาร หนึ่ง รายการ สามารถแนบได้เฉพาะไฟล์ประเภท พี ดี เอฟ เท่านั้น และแนบได้เพียง หนึ่ง ไฟล์ และมีขนาดไม่เกิน ยี่สิบ เมกะไบต์เท่านั้น หากมีจำนวนไฟล์มากกว่าหนึ่งไฟล์ ให้ดำเนินการรวมไฟล์ให้เรียบร้อยก่อนอัปโหลดผ่านระบบ
เข้าใจตรงกันนะจ๊ะ
เมื่อเลือกไฟล์เอกสารเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกปุ่มบันทึกในแถวของรายการเอกสาร สอง รายการเอกสารที่บังคับแนบไฟล์จะมีดอกจันสีแดงกำกับท้ายชื่อเอกสาร หากแนบไฟล์ที่บังคับไม่ครบ จะไม่สามารถคลิกปุ่มถัดไปได้ และระบบจะแจ้งเตือนเป็นไฮไลท์สีส้ม สาม เมื่อแนบไฟล์ที่ระบบบังคับครบถ้วนแล้ว ให้คลิกปุ่มถัดไป ขั้นตอนที่ เก้า แบบฟอร์มส่วนที่ หก สรุปข้อมูลโครงการ หนึ่ง ส่วนที่ หก จะสรุปข้อมูลโครงการที่ท่านได้ป้อนข้อมูลผ่านแบบฟอร์ม หากมีข้อมูลที่ผิดพลาด หรือไม่ครบถ้วน สามารถคลิกปุ่มย้อนกลับ ที่อยู่ด้านล่างสุดของหน้าจอ เพื่อย้อนกลับไปแก้ไขข้อมูล สอง กรณีที่ต้องการยืนยันการบันทึกข้อมูล และยื่นแบบฟอร์ม ให้อ่านคำแนะนำตัวหนังสือสีแดง และคลิกเครื่องหมายลงบนกล่องเช็คบ็อกซ์ให้ครบทั้งสามข้อ แล้วจึงกดปุ่มยืนยันการบันทึกข้อมูลสีฟ้า
กรุณาอ่านก่อนนะจ๊ะ
สาม กรณีที่ยืนยันแล้วจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ จนกว่าที่ปรึกษาเจ้าหน้าที่ผู้ตรวจเอกสาร และกรรมการจะแจ้งให้ดำเนินการแก้ไขข้อมูล ขั้นตอนที่ สิบ เมื่อยื่นโครงการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบบจะบันทึกข้อมูลและกลับมายังหน้าจอแรกของระบบ โดยในหน้าจอนี้จะเห็นรายชื่อโครงการวิจัยที่เคยยื่นขอรับการพิจารณาจริยธรรมไปแล้ว และสามารถคลิกดูรายละเอียดต่างๆได้ดังนี้ คลิกชื่อโครงการเพื่อดูรายละเอียดของโครงการ คลิกสถานะเพื่อติดตามสถานะของโครงการ กรณีที่ผู้ยื่นโครงการป้อนข้อมูลไว้ และยังไม่คลิกปุ่มยืนยันการบันทึกข้อมูล ผู้ยื่นโครงการสามารถแก้ไขและลบข้อมูลได้หลังจากที่คลิกปุ่มยืนยัน เมื่ออาจารย์ที่ปรึกษาหรือเจ้าหน้าที่งานวิจัย หรือกรรมการ ต้องการให้แก้ไขหรือเพิ่มเติมข้อมูลโครงการ ผู้ยื่นโครงการจะได้รับแจ้งผลทางอีเมลทุกครั้ง และเมื่อเข้าสู่ระบบจะพบรายละเอียดที่ต้องแก้ไขในกรอบสีเหลือง โดยจะมีปุ่มแก้ไขให้ผู้ยื่นโครงการดำเนินการแก้ไขข้อมูลโครงการและยื่นแบบฟอร์มอีกครั้ง ขั้นตอนที่ สิบเอ็ด เมื่อโครงการผ่านการทบทวนจากที่ปรึกษาเรียบร้อยแล้ว นักวิจัยจะสามารถดาวน์โหลดบันทึกข้อความสำหรับพิมพ์และนำไปให้อาจารย์ที่ปรึกษาและหัวหน้าส่วนงานลงนาม โดยคลิกไอคอน พี ดี เอฟ หรือ Microsoft Word เพื่อ Export เอกสาร ขั้นตอนที่ สิบสอง เมื่อโครงการผ่านการพิจารณาจากกรรมการ และประธานลงนามรับรองจริยธรรมโครงการวิจัยเรียบร้อยแล้ว นักวิจัยจะสามารถดาวน์โหลดเอกสารรับรองจริยธรรมโครงการวิจัยได้ โดยคลิกปุ่มดาวน์โหลดเอกสารรับรอง และระบบจะแสดงหน้าจอสำหรับดาวน์โหลดรายการเอกสาร